สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ Off-road camping cooking lifestyle วันนี้มาอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้สไลด์มาเลยนะครับ เป็น Landrover ช่วงสั้นนะครับ สไลด์มาจากโอ้ไกลเลยครับภูเก็ตครับ มายังไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่ครับทำสีมาอย่างเดียว เครื่องไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย นะครับ มาเป็นแบบนี้เลยนะ ทำสีมา กับโครงมาอย่างเดียวคัสซี ดูนะครับ คันนี้จะอัปเดตกันยาวๆไปเลยนะครับ นี่ครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ หลังคาก็ไม่มี อันนี้เป็นหลังคาผ้าใบ นะครับ กระบะในนี้เลย ทำแต่ ตัวถังนะครับ ทำตัวถังทำคัสซี ดูครับ ไม่มีอะไรทั้งนี้ ท่อน้ำมันตรงนี้นะ มี ท่อน้ำมัน ก็ยังไม่มีท่อนะครับ ท่อน้ำมันตรงนี้ นี่ก็ ไม่มีอะไรนี่เลยดูครับ โล่งๆทำคัสซี ออกมีเบรกมือ นะ ดูนะ ที่วาง แบตเตอรี่ หน้าปงหน้าปัดพวงมาลัยไม่มีอะไรเลย นะ มีนะเดิมๆเลย มาดูข้างหลัง ดูครับ โอ้ พ่นสี เทาๆมาเลยนะครับ ดูช่วงล่างนะเป็นไง โอ้คานยังไม่ได้ทำครับ คานยังไม่ได้ทำ นะ โอ้ทำแต่แค่สี นี่พ่นสีดำสนิทเลย โอ้คานยังไม่ได้ทำนะครับ รูปทรงก็จะอย่างนี้ เป็นผ้าใบ3ประตูช่วงสั้น โอ้โหหายากนะอันนี้ สวยครับ นี่ครับ คานก็ยังไม่ได้ทำมานะ ทำแต่คัสซีมา นี่ครับเลขคัสซีก็จะอยู่นี้ สำหรับ Landrover นะครับ ทำสีสวยนะครับ โอ้หนาเหมือนกันนะเนี่ย นะ ลองมาดูครับ วันนี้วันที่25วันที่25สิงหา 2565ครับ เรามาดูครับอัปเดตกันยาวๆไปนะครับ ว่าจะเสร็จ สักเท่าไหร่ครับ ทำสีสวยครับสีสวยมาก สวยงาม มาดูของลุงเทียนบ้างครับโอ้โหนู่นลุงเทียน มานู่นนะยกเครื่อง ยกเกียร์ คันนี้เขาทำเดิมๆหมดเลยเหรอพี่
เครื่องยังไม่รู้จะเอาอะไรเลย
เหรอ
แต่พวกเกียร์พวกเนี่ยเกียร์
ฮะอ๋อนี่เกียร์
ช่วงล่างเดิมหมดแต่เครื่องยนต์ ยังหายังไม่รู้จะลงตัวไหน
อ๋อนี่เกียร์ครับ มาจาก ภูเก็ตใช่ไหม นี่เกียร์มา โอ้โหสายเพียบเลย
มันไม่ได้ใช้อยู่ได้นานเลย
โอ้โห นี่ครับเกียร์มีคานมี เหลือเครื่อง หน้าปัดพวงมาลัย
สำคัญแหละ
<laughs> ทั้งคัน
พวงมาลัยมันก็อยู่ในรถเลยนะ
อ๋อ
วางอยู่ในกระบะ
อ๋อเหรอ
หน้าปัดเนี่ยเขาซื้อมาได้อยู่ในกระบะ
เหรอ กี่ปีครับเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ สัก กี่เดือนเสร็จ
ไม่รู้
ปีหน้า สิงหา
สงสัย
กันยาตุลาพฤศจิกา
แต่จะเป็ดก็ถ้ามีเครื่องก็
เสร็จเร็ว
คงจะ ปลายปี
มกรากุมภา โอ้ สุดยอด เกียร์นี่โห สงสัยฝังอยู่ในทราย <laughs> ทรายเต็มเลย โอ้นี่หัวนะ อุมาอย่างดี อะไรนี่มันคืออะไรอะครับ
ครับ
คาร์ด
ครับ
เหรอ
ถ้ารุ่นเราทีนี้ขาต้องแย่ ด้านล่างนะมันมีแต่ซุกลง
อ้าวเหรอ โอ้ นี่ปั๊มคาร์ด
ลาตี
ตาตีอะไร ตาตี
คันนี้มันซีรีส์อะไรครับ
สอง
ซีรีส์2อ๋อไฟอยู่ข้างหน้าซีรีส์2อ๋อนี่อะไรข้างอยู่นี้ไม่ใช่อะไรข้าง อะไรของรถคันนี้ครับโห เนี่ยเดิมๆเลย สนิมเพียบ อ่ะอัปเดตกันยาวๆนี่คันเกียร์นะครับ คันเกียร์ เพลา โอ้นู่นพวงมาลัยอยู่นู่นครับนู่นพวงมาลัย นะพวงมาลัย อัปเดตกันยาวๆครับ